สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ ผ้านิ่มใส่สบายนะคะ รุ่นนี้ detail จะเป็นคอกลมค่ะ มีกระดุมด้านหน้าสามารถถอดได้แถมเข็มกลัดให้ด้วยนะคะ ความยาวช่วงแขนปิดข้อศอก แล้วก็ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นงานพิมพ์ลายเช่นเดียวกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลย มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีม่วงค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีแดงนะคะ โทนสีกรมค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีส้มค่ะ สวยทุกสีเลย ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ รุ่นนี้ผ้านิ่มใส่สบายนะคะ detail จะเป็นคอกลมค่ะ มีกระดุมด้านหน้าสามารถถอดได้นะคะ แล้วก็จะแถมเข็มกลัดให้ด้วย ส่วนแขนความยาวปิดข้อศอกค่ะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลายเช่นเดียวกันเลยนะคะ มีหลากหลายสีให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีโทนสีม่วงค่ะ สีแดงค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีกรมนะคะ มีหลากหลายไซส์เลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ ผ้านิ่มใส่สบายนะคะ detail จะเป็นคอกลมค่ะ มีกระดุมด้านหน้าสามารถถอดได้ แถมเข็มกลัดให้ด้วยนะคะ ส่วนแขนปิดข้อศอกความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลายเช่นเดียวกันเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะมีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีกรมนะคะ สีส้มค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ สวยทุกสีเลย ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนญี่ปุ่นค่ะ ผ้านิ่มใส่สบายนะคะ รุ่นนี้ detail จะเป็นคอกลมค่ะ มีกระดุมด้านหน้าสามารถถอดได้ แล้วก็จะแถมเข็มกลัดให้ด้วยนะคะ ส่วนแขนความยาวปิดข้อศอก รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลายเช่นเดียวกันเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีกรมค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีส้มนะคะ สีม่วงค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีแดงค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ